เวลา 4:30ก็ยังไม่ได้นอนนะจ๊ะ ก็ตอนนี้หิวข้าวว่าจะไปหาอะไรกินที่เซเว่นนะครับ ผมก็คงจะไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรหรอก แค่จะบอกว่ายังไม่ได้นอน วันนี้ก็อาจจะตื่นสายเป็นวันอาทิตย์ นอนไม่หลับเพราะกาแฟที่กินไปเมื่อวาน ดีดจริงนะครับ ก็ทำงานอะไรไปหลายอย่างแบบซุปเปอร์ซีย่ากลับมาจากเซเว่นเรียบร้อยนะ ก็จะเป็นข้าวแบบนี้เลย ขนมอะไรเงี้ย ใช้ชีวิตแบบนิดใช้ชีวิตแบบนิดนิดแบบคือคนเก็บตัวนะครับ ไม่สุงสิงกับใครคล้ายๆ introvert แต่หนักหนักกว่านะครับ วันนี้ก็จะเป็นนิดหนึ่งวัน ปวดตรงนี้มาก หัวไหล่ตรงนี้ โคตรปวดนะครับ ปวดแบบปวดทรมานเลยนะครับ
2,000 years later.
โอ้ยเพิ่งตื่น โอ เค อาบน้ำแป๊บเดียวแหละ มาอ้อนอะไรของมัน กินเกรียน นี่แหละ <laughs> นี่แหละกินเกรียน
โอ้ย
โอ้ใส่เสื้อผิดด้าน Take is my solo มีข้าวกินไหม ไก่รวนไส้กรอก
เป็นก่อยใช่ไหม
นี่อะไรเขาเรียกว่าหมูหวานนะ
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะ กล้วยเชื่อม
กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อมเหรอ
มึงกินไปแล้วมึง
ไอ้เนี่ยนี่ก็หมูหวาน
กินไปแล้วก็ทอด
เฮ้ย หมูทอดเลย ไม่หมูหวานไหมพวกเหมือนไหม
เหมือน
หรือว่าแบบมีหมูหวานกินแล้วไม่นี่
ใครมาก็บอกก็หมูหวาน
ใช่
น้องหมา
อาบน้ำมานะมาอาบน้ำให้ วิ่งได้เลยครับ
มาแล้วคนดุคนอันตราย จะกินไส้กรอก
ตัวนั้นเอาเว้ย
มาขอไส้กรอกอะดอมกินแหมทำตัวเหมือนไอเฮงเลยมึง
เฮ้ยมึงสนใจอาบน้ำเปล่า
เฮ้ยไอหมาม่วง
อ่ะไอ้ฮะเดี๋ยว
เฮ้ย
มึงยกขาผิดข้างเพื่อนต้องข้างนู้น
เอาแบบหยิบถุงลงให้มันที่ถุงไก่เนี่ย เอาไปวางละอันนั้นมันปีนขึ้นไม่เป็น ขาไม่ดี แบแบสิ แบถุงดิลูกเป็นเปล่า
เฮ้ยไหว้ด้วยเฮ้ย
ยกมือไหว้ด้วย
ไหว้ด้วย
ตัวถ่ายไม่ทัน
ไม่ใช่ไหว้ด้วยเมื่อกี้
ถุงมันกว้างๆมันจะกินไส้กรอกพี่แบมมาดิ
โอ้ นี่ แหมมีการไหว้แล้วให้ละ
เฮ้ยมันกินอยู่ หมามันยกมือไหว้ขอแบม
ไม่กินไก่แล้วกินเนื้อก็ออกเลยเลย
ยกกระโดดยกมือไหว้เลย
ยกมือไหว้สวยเลย
ไม่สวยเลย
ถ่ายไม่ทันจะได้
รู้อีกว่าไส้กรอกแพงมึงเนี่ย
ไปจ้ะ ไปซะสิ ไปซะสิ นี่
ให้รางวัลหน่อยให้รางวัลหน่อย
ไม่พนมมือเหมือนเมื่อกี้พนมมือสวยเลยนะ
ไหว้สวยเลยเมื่อกี้ไหว้มาก
หมดแล้วลูก พอแบะนู่น <laughs> ติดใจ มันมองชิ้นใหญ่อะดิบุ
ชิ้นเล็กไม่ได้มองเลย ตัดผมมาแล้ว แล้วจะตัดไอ้นี่ทูบ็อกบอกขอว่าจะตัดแบบสั้น ไม่ให้ตัดแล้วบอกว่าต้องยาวก่อนตัดเบอร์บล็อกได้
ช่างบอก อ้าวโหช่างไม่เก่งอะ ช่างที่ไหน
ตรง ก่อนไปวิ่งไอ้ที่เราไปวิ่งอ่ะ
เอาแบบเดี๋ยวไปนั่งกินก่อน
ช่างที่เก่งคือบอกว่าเอาได้ครับแต่ว่าอาจจะออกมาแบบแปลกๆหน่อยต้องหลอกลูกค้า <laughs> เกือบลื่น <coughs> เกือบลื่นแล้ว
เดี๋ยวเหนื่อยท้องหัวแตกเนี่ยเดี๋ยวห้างเปิดเนี่ยมันก็ไปเดินรีวิวที่ชั้นนู้นชั้นนี้ชั้นนั้น
เดินทำไม
ไปเดินรีวิวไง
ไม่ได้ถ่ายรีวิวถ่าย story
เออนั่นแหละ
ผมแค่ถ่ายชีวิตประจำวันผม
ใช่
ชีวิตประจำวันผมไม่ได้เดินห้างทุกวัน
ไม่เดี๋ยวเพื่อใครจะมาจ้างโฆษณาถ่ายอะไรเนี่ย เขาก็ถ่ายเนี่ยถ่ายนี่เขาก็มีคนมาจ้างกันนะ
เหรอ
เออ
คนดูยังไม่ถึง10 คนเลย
อ้าวมันก็ต้องถ่ายให้มันน่าดูน่าดูเดี๋ยวคนก็ติดตาม
เหรอ
คนนั้นมันไปอยุธยาไปวัดล้างที่อยุธยาวัดอะไรวะวัดแล้งอะไรนะ มันก็บอกถ่ายลงเล่นๆคนดูเพียบเลยเนี่ย ไปวัดที่อยุธยาแล้วถ่าย ไปวัด วัดล้างไปวัดแล้งวัดสมัยที่ประหารอะไรพระนางอะไรอ่ะ มีคนดูเพียบ
อืม ผมได้ทำการแบกร่างกาย <coughs> เน่าๆของตัวเองนะครับ มาที่สวนราชพฤกษ์เอราวัณ ผมอ่านตามป้าย จริงๆผมเรียกว่าสวนสาธารณะนะครับใกล้บ้าน ถ่ายตรงนี้น่าจะสวยกว่านะถ้าเกิดแบบเป็นหน้าผมแต่ตรงนั้นวิวพระอาทิตย์ตกดิน แจ่มๆตื่นสายไม่สายแล้วตื่นมืดเลยนะครับ เมื่อคืนไม่ได้นอน ดีดกาแฟที่กินเมื่อวานนะครับ ของเขาดีจริงผมบอกแล้ว ซุยแบบโห ผมจริงๆนะผมสู้งานมากเลย วันนี้ก็จะไม่กินกาแฟ ไอ้นั่นนะครับไม่กินพรุ่งนี้ จะได้สู้งานก็เป้าหมายครับเดินให้ได้ 2,900 นะ ตอนผมมามันมี200กว่านะครับตอนนี้400กว่าแล้วแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมขอตัวไปเดินก่อนละกันนะครับ ไปถ่ายตรงนี้เดี๋ยวไปติดใครเขา ชึบ พันดิ อ๋อไม่พันให้อ่ะ ไม่พันดิเพื่อน มันค้าง999เฮ้ย <laughs> อ๋อมันนับแรงเขย่าตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ก็ผ่านมาครึ่งทางนะครับ 1,900 รู้สึกขี้เกียจมากเลยนะครับผมจะเดินให้ครบ 2,000 เจอกัน ดูวิวดิ สวยไหม แต่ผมเหนื่อยดิ อยากนั่งชิวๆมากกว่า หนักเอาการ 1,800กับอีกเศษ4เศษ3นะครับผมก็จะเดินรอบนอกประมาณ209แล้วก็ขึ้นรถ ไปโลตัสนะครับนั่งเก้าอี้นวดเลย วิ่งเร็วจัด ตอนนี้แค่เดิน เรื่อยๆผมก็ หอบแดกแล้วนะครับ ไม่ใช่หอบเลยมันเชิงแบบ ขี้เกียจนะ ตัดก่อน ซ้ำเมล็ดเอ้ยดับทำไมล่ะ 2,000 นะครับ ทะลุ 2,000 ไปแล้ว กลับบ้าน ให้ไวเลย เดี๋ยวต้องเดินตามรอบไป แถมไปอีก109เฮ้ยต้องไปนวดก่อนใช่ไหม นั่งเก้าอี้นวดก่อนจะกลับบ้านเลย กลับบ้านนะหลับ เพิ่งตื่นก็หลับนะครับสภาพนี้ง่วงนะบรรยากาศดี ผมเป็นคนหลับง่ายด้วย ดูบรรยากาศ สวยไหมผมไม่รู้อ่ะแต่เท่าที่ผมเห็นด้วยลูกตาสวยมาก ตราบใดที่ตาผมยังไม่บอดนะ คือบรรยากาศดีนะคนเยอะนะครับ นั่งเก้าอี้นวด เอาประมาณเริ่มต้นสัก30 บาทนะครับ ได้ประมาณ18 นาที ก็อาจจะมีต่อเวลาอีกนะถ้าเกิดแบบยังรู้สึก ติดใจ ไปละ จ่ายปั๊บ ขออนุญาตไปฟินก่อนเด้อ สบายตัวขึ้นเยอะ ไหล่เริ่มนิ่มแล้วนะเริ่มไม่แข็งละ ผมนวดแค่เท่าไหร่วะ30 บาท30 บาท18 นาที นวดนานเดี๋ยวมันเนื้อช้ำนะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะเหาะเหินเดินอากาศได้แล้ว ตัวเบาอยู่เลย กดเต่าบินดีไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวันนี้ เน้นรีแลกซ์ ดูสุขภาพร่างกายตัวเอง รถเครื่องเราจอดอยู่แถบนู้นนู่นเนี่ย ทำอะไรต่อไปดีเนี่ยวันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ทำงานแล้วโอ้ my god แค่คิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ผมก็จะร้องไห้แล้ว สู้เว้ยทำงาน สู้ตายสู้ตาย จะร้องซะแล้ว เจอกันกลับบ้านก่อนถึงรถแล้ว รถอยู่ข้างหน้านี่ครับ กล่องสุดเท่ เป็นเอกลักษณ์ เวรกรรมกุญแจรถอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ที่นวดเปล่า ขึ้นไปดูก่อน สวยจ้ะ ตลอดเลย ตลอดเลยกุญแจรถ นะไม่ได้กระเป๋าอะไรมานะครับมาตัวเปล่าเลย กระเป๋าครั้งนี้มีโทรศัพท์อย่างเดียว เช็คก่อน โอ้ขอบคุณครับ เหนื่อยใจจริงๆลืมตลอด โอ้โหชัดเจน <laughs> ชัดเจนเลย เหนื่อยเลย โอ้ my god แข็งแรงขึ้นนะเนี่ย
แท็ก มีแท็ก
ได้เนี่ย
แต่เป็นเคสของมีแท็ก
เคส
มันมีแต่ของมันอะไม่มีอย่างอื่นขายมันคือรบกวนแบบ ช่วยทำเคสของมีแท็กออกมาเยอะๆไม่ใช่แบบมีแต่ของแบรนด์มันที่ทำออกมา มันก็ขายดีขายได้นะวิ ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ของ iPhone
แต่มาใช้สำหรับ iPhone เท่านั้นใช้ Android ไม่ได้
หรอ
อืม
แต่หมายถึงว่าทำไมแบบไม่ใช่ของยี่ห้อแบบ Apple
มันแพงเกินความจำเป็นนะมันตั้งพันกว่าบาท1,190
อ่ะเนี่ย
อันนี้319
อ๋อ
มันก็ทำงานเหมือนกันปะแต่มันก็แบบประสิทธิภาพก็ น้อยกว่า Apple นะแต่เราก็แค่แบบดูของว่าบางทีมันดังปิดปิดว่าของเราอยู่ไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวเชื่อมก่อน เป็นเกมที่แม่มาละแพ้ก็แพ้อ่ะ
คนโคตรเยอะเลยเอาเป็นว่าซื้อของกินก่อน วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ไม่มีอะไรละ จะหลับไหมเนี่ยหลับมาทั้งวันเลยวันนี้ ซื้อขนมปังมานะครับแล้วก็มีคิมบับที่น้อง แนะนำมานะครับอุ้ยแมวมันกระโดดขึ้นมา น้องบอสแนะนำมาก็กินแล้วอร่อยติดใจซื้อซ้ำสอง นะครับแล้วก็มีข้าวไก่ย่างเกาหลีแล้วก็นมเวย์โปรตีน1ขวด เท่านั้นเอง ไงจ๊ะ ไงจ๊ะ
เทให้มันหน่อยเดียวพอไม่ต้องเทเยอะ
มีในตะกร้าอยู่แล้ว
เยอะเก็บไอ้นั่นหลังไว้หลังแอร์ดิ มากครับอีก ปิดตูเลย
มันไม่มีที่ให้คาบ โอ้ย
ตูเลย
ปิดแล้วปิดแล้ว ก็จะทำการ พักผ่อนนะครับนั่งเสพคอนเทนต์ ช่องที่ผมดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่อง โอฮาน่านะครับก็เหล่าพี่ๆเขาเรียวดีผมชอบแล้วก็จะดูช่อง พี่บูม OPZ TV แล้วก็จะดูรักฟ้าดราม่าด้วยนะครับตามข่าวสารกันสักหน่อย ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ ห้องในตอนนี้คือเละมากเมื่อวานเนี่ยผมหาของ แล้วหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่าง คือผมหาใบ แบบเกี่ยวกับพวกต่อใบทะเบียนอะไรเงี้ยครับต่อแบบใบขับขี่ใช่ไหมหาเอกสารนะหรือในกระเป๋านี่นะครับผมเอามาจากชั้น2ตรงนี้นะหรือดึงลงนะครับคือเกลื่อนพื้นเลย นะมีแบบ A4 โมเดลเอกสารของในนี้ครับกล่องเกิ่งประกัน A4 มียาแก้ปวด เละมากครับห้องตอนนี้ก็คือ ปล่อยเละๆไปก่อนผม วันหยุดไม่อยากมานั่งเก็บพวกนี้มันก็จะเหนื่อยเต็มที่นะครับไว้ค่อยจ้างแม่บ้านมานั่งเก็บ ให้แล้วกัน ใช้เงินแก้ปัญหาซะ300 400 500ว่ากันไป นี่ยาฆ่าเชื้อเหรอ นั่นแหละครับก็ขอให้โชคดีนะวันนี้ ผมเป็นอีกหนึ่งวันที่ ติดลบแล้วกันจะมีวันบวกกับวันลบวันนี้ถือว่าเป็นวันลบของผมแล้วกัน ทำตัวแย่ๆหน่อยแต่ก็ เนี่ยครับคือชีวิตจริงๆของผมนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่อายนะ ก็มันคือเรื่องจริงเราไม่ปฏิเสธนะครับเราเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ควรจะทำให้ดีกว่านี้ใช่ปะล่ะ ก็ดีกว่า เฟกอะผมว่าผมดีกว่าผมเฟกนะผมโชว์ความห่วยตัวเองให้ดูเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่ perfect แล้วตอนนี้เชื่อไหมผมกำลังหา รีโมทแอร์นะผมร้อน ผมมองหาไม่เจอนั่นแหละปิดคลิปเลยดีกว่าผมแพร่มเยอะ ปกติ อยู่คนเดียวก็คือนั่งเล่นโทรศัพท์นะครับไม่ได้พูดอะไรแบบนี้ ช่วงนี้ได้พูดได้อะไรออกมาก็พูดตรงๆเลยว่าใจคอ ดีขึ้นเยอะสุขภาพผมดีขึ้นมากๆนะครับจากหุ่นผมพุงย้วยๆขออนุญาตโชว์นิดนึง นี่ พุงเริ่มหายซิกแพคเริ่มมานะครับคือปกติเนี่ยผมเป็นคนออกกำลังกาย ไวอยู่แล้วนะครับร่างกายพัฒนาไวอยู่แล้ว แค่วิดพื้นซิทอัพวันละนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็แป๊บเดียวก็ฟื้นฟูร่างกายได้แล้วนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาประมาณ เดือนหนึ่งนะครับทางให้ดีก็คือเดือนหนึ่งแบบ perfect เลยก็ประมาณ6เดือนนะครับ6เดือนนี่คือ perfect แล้ว ถ้าเกิดทำต่อเนื่องได้นะถ้าผมไม่ขี้เกียจอดอู้ก่อน แต่ก็มีเจ้ากล้องตัวนี้นะครับที่อยู่เป็นเพื่อนผมคอยรับฟังที่ผมพูด ถึงแม้ว่าผมไม่รู้จะมีใครดูคลิปพวกนี้หรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกผมได้ระบายกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเจ้ากล้องนะครับ GoPro 8 ก็รู้สึกคุ้มค่าแล้วที่ซื้อมันมา ผมก็จะทำการนอนคว่ำหน้าก่อน ค่อยกินค่อยอะไรนะครับ ผมรู้สึกขี้เกียจมากๆผมคิดถึงพ่อด้วยคิดถึงแม่ผมไม่อยากทักหาแม่นะผมกลัวรบกวนแม่ตัวเอง แม่ที่อยู่บ้านข้างๆนี่เขาเป็นแม่เลี้ยงนะครับเขาเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นภรรยาเก่าคุณพ่อนะครับเขาก็เลี้ยงผมดูมาเหมือนลูกแท้ๆเลยก็ดีครับผมได้ครอบครัวดี แม่แท้ๆผมก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็น่าจะดูกันหลายๆคลิปผมอยู่บ้านคนเดียวอยู่คนเดียวผมอยู่ในห้องคนเดียวผมไม่รู้จะคุยกับใครนะ ผมเป็นคนติดหมอนข้างมากนะครับเห็นหมอนพวกนี้ไหม ที่ผมไม่ได้ใส่ปลอกหมอนนี่คือผมไม่ได้หนุนนะผมเอามากอดนะครับ คือหมอนข้างมันเล็กเกินไปอ่ะผมชอบแบบกอดใหญ่ๆนะผมติด เขาเรียกว่าอะไร skinship หรอผมชอบสัมผัสร่างกายนะ อยู่กับแฟนผมก็จะแบบนัวเนียนะกอดแขนกอดขา พูดมาก เหงาครับ <laughs> เหงา เนี่ยผมต้องอยู่ในห้องเหลี่ยมๆเนี่ย ต่อไปนะครับ แล้วผมก็อยู่คนเดียว เหลี่ยมๆแบบนี้มามากกว่า15ปีแล้วครับ ตั้งแต่เด็กเลยพ่อแม่แบบ ไปทำงานนะครับก็นอนอยู่คนเดียว ช่วงแรกๆจะมีพี่สาวมานอนด้วยนะครับเนื่องจากผมกลัวผี แต่หลังๆก็ พี่สาวก็มีสามีกันหมดมีสามี ไม่มีใครมานอนด้วยแล้วนะ ก็ต้องนอนคนเดียวแล้วก็นอนคนเดียวมาตลอด15ปีนะครับอยู่บ้าน แบบเงียบเหงามานานมาก ผมรู้สึกเหงา เหงาจริงๆนะเว้ย สงสัยช่วงนี้ ไม่ได้กินยานะสมอง <laughs> สมองเริ่มจะเป็นเด็กปัญญาอ่อนอีกแล้ว ค่อยสั่งยาใหม่ครับยาผมแม่งขวดตกแตก ก็ไม่ได้กินมา4วันแล้วนะ ผมนับอยู่ซึ่ง ผมว่าควรจะเลิกกินมันนะ แล้วก็ลองพยายามใช้ชีวิตโดยไม่พึ่งพาแม่ง ไม่พึ่งพายาผมว่ามันจะเป็นการเสพติดยามากกว่า ก็จะลองดูแล้วกันผมว่าผมอยู่ได้นะ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็คงจะไม่ได้เห็นคลิปพวกนี้นะครับก็แปลว่าอยู่ไม่ได้อย่างนั้นก็คืออยู่ไม่ได้ครับไปหาหมอ ผมรู้ลิมิตตัวเองดีนะ พุ่งหาหมอก่อนเลย <laughs> ปิดกล้องดีกว่า